เก่าอ่ะ
เดี๋ยวไปแวะร้านปิดไฟที่ร้านก่อน
ไม่มีอะไรมาชมตึก <laughs> มีแต่บ้านนอกค่ะในเมืองมาชมตึก เอ้ย อาตะ
ปิดแล้ว วันธรรมดานะเนี่ย
อืม
อืม
วันเที่ยวโอ้โหจองแล้ว
วันเที่ยวก็ต้อง
ติดยาวเลย
และคอย
วันเนี้ย
ไป
รถเขาทำงานไงคนไปทำงานกัน
ใช่ ใช่
ก็ติดกัน ห้าร้อยเมตรมันเท่าไหร่ห้า
หกสิบแล้วมั้ง
หกสิบบาทเนี่ย
อืม
เมื่อก่อนมันห้าสิบห้าตอนนี้มันขึ้นมาหกสิบ ตอนเด็ก
จ้าสวัสดีค่ะ มาถึงแล้ว วัดใหญ่ อืม อ๋อมาเที่ยว โอเคพามาเที่ยวไหว้พระขอพรกับพี่น้อง เอาบุญไปฝากทุกคนเด้อ ใจอยู่ไกลฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศในประเทศ วันนี้มาคนบ่หลายเนาะหนูเนาะ คนบ่หลายเนาะดี มาคนหลายป้าโต น้องเดินส้มอีกคนเด้อจ้า คันเว้าคอยก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ป้าวัด นี่ใหญ่สุดๆเลยจ้ะ แม่ตู้ก็บ่เคยมาจักเทื่อ เฒ่าแก่เพิ่นพามามื้อนี้นะ เพิ่นว่าหยุดงานกันไปเที่ยวกัน ถ้าจะมาความคนหลายๆอะพัด มันมากลัวโควิดบัดนี้ คนบ่หลายปานใดพี่น้องจ๋า เอาบุญไปผากพี่ผากน้องอยู่ใกล้อยู่ไกลเด้อฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศในประเทศ หนูเราต้องไปอยู่ข้างหน้าใช่ไหมป้ายอ่ะ
ใช่
อยู่ข้างหน้าเดี๋ยวจะให้พี่น้อง อ่านเอาเอง นี่ป้ายมันพี่น้องจ๋า วัดไผ่โรงงัวใช่ไหมหนู
ใช่
อ่านถูกหรือเปล่าแม่นะขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องนะ ถ้าท่านใด ชอบ ทำบุญก็แวะมาได้เด้อพี่น้องเด้อ บอกตัวต่อกันไปฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยนะจ้า ขอบพระคุณทุกท่านที่ยังคอยรับชมและติดตาม ช่องแม่ตุ่นคนสู้งานอยู่จ้าเดี๋ยวพาไปชมอีก บัดนี้เราจะได้พากันขึ้นไป ขอพรไหว้พระเด้อพี่น้องเด้อ มาถึงจุดหมายปลายทางแล้วค่ะ มาวัดป่าเลไล มาขอพรขอโชคขอลาภคุณ ตาแก่กับเมียเพิ่นเดินไปทางหน้าจ้ะ ให้ตูนกับน้องหลาเดินตามหลัง <laughs> กำลังมาถึงกำลังจะเข้าไปขอพรจ้ะ มามามาทุกคนจ้ะ มาถึงข้างในเลยเด้อพี่น้องเด้อพูดแรงไม่ได้จ้า ไปพากันไปขอพรจ้าหนู
มาโฮมสันทาบูชาธาตุพนม จอมป่าทมบรมเจดีย์สามสกากราบวันทานพคุณละบริบูรณ์ละบวนภาษีพนมองนี้กังเลือมปกเมืองไทยอีสานละบริวารนาคามากังว่าวันทนังบูชาเครื่องสักกายอยืนพรอันเหมือนหมื่นแสนแดนอีสานทั่วแดนไทยลาวหักกันแน่นแฟนจบจังฝ่ายผูกแขนสองเมืองแมนยอวายยอ วาย
ย่อไหว้น้อมความว่าสักกา